ช่องห่านทองคำสวัสดีค่ะ ธนาคารกรุงไทยต้อนรับปีใหม่ 2567 คัดเงินฝากประจำพิเศษ New Year Party 5 เดือน ดอกเบี้ยสูง 1.6% ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ ฝากประจำพิเศษ 5 เดือน เปิดบัญชีและฝากแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท โดยเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง จ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือนเข้าบัญชีผู้โอน อัตราดอกเบี้ย 1.60% ต่อปี เมื่อครบกำหนดการฝาก ธนาคารจะเปลี่ยนประเภทเงินฝากประจำพิเศษ 5 เดือน เป็นเงินฝากประจำ 3 เดือน โดยอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการฝากประจำ 3 เดือน เป็นไปตามประกาศณขณะนั้น โดยยังคงใช้สมุดบัญชีเดิมและเลขที่บัญชีเดิมได้ เงินฝากประจำพิเศษ 5 เดือน มีเงื่อนไขการถอน กรณีถอนก่อน 3 เดือน ธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ย และหากถอนหลัง 3 เดือนแต่ไม่ครบกำหนดฝาก ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ตามประเภทผู้ฝากณวันที่ฝาก และห้ามนำเงินฝากไปค้ำประกันสินเชื่อ หรือโอนสิทธิเรียกร้องเป็นประกันสินเชื่อ และห้ามนำไปใช้ค้ำประกันอื่นๆ ต่อหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมาย ถ้าท่านใดสนใจเงินฝากประจำ ฝากสั้นเพียง 5 เดือน รับดอกเบี้ยสูง 1.6% ต่อปี สามารถคลิกลิงก์ของธนาคาร เพื่อเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนะคะ ทางช่องขอฝากคลิป รวม 10 ธนาคารเงินฝากประจำพิเศษที่เปิดรับฝากในช่วงนี้ด้วยนะคะ โดยสามารถคลิกที่ชื่อช่องใต้คลิป เพื่อเข้าไปเลือกรับชมวิดีโออื่น ๆ ของทางช่องได้ค่ะ ช่องห่านทองคำขอขอบคุณทุกการรับชม ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ